สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปาย และก็เอฟซีสาวน้อยที่เคารพรักสู่คู่สู่คนนะครับเด้อ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องลุงตู่เด็กสกลคนบ้านขมิ้นนะครับเด้อ พบกันวันนี้ตรงกับวันศุกร์ที่ 25 เดือนธันวาคม พุทธศักราช 2563 ครับ เมรี่คริสต์มาสครับพี่น้อง ขอให้มีความสุขสู่คู่สู่คนนะครับเด้อ แฟนคลับสาวน้อย เอฟซี สู่คู่สู่คนครับ หลังจากที่ได้ประชุมไป ลุงตู่ก็บ่ได้มาประชุมนำเขาดอกครับ แต่ได้ยินเขาว่ามาว่าถามเขานะครับ ให้ได้ส่งแดนเซอร์ ให้ทีมงานไปครับ ไปบ้านไปก่อนครับ ผู้ใดอยู่ก็ให้แจ้งหัวหน้าไว้ว่าอยู่จักคนจักคนน่ะนะ เฝ้าบ้าน ตอนนี้ก็ทีมงานรถบัสก็เหลืออยู่คันเดียวโคโล่ครับ เจ้าของเพิ่นไม่อยู่ เจ้าของเพิ่นไปบ้านยังไม่มาครับ หัวหน้าสุขนะครับ ส่วนรถหกล้อก็ไปจอดอยู่โดมนะพี่น้อง ตอนนี้ก็ลุงตู่ก็สิมาเบิ่งความเคลื่อนไหวว่าตอนนี้มันสิเหลือจักคนอยู่ในบ้านพักนะพี่น้อง เงียบ เงียบเหงาเศร้าสร้อยครับพี่น้อง เมื่อวานนี่ก็เพิ่นก็แจกเงินค่าแรงให้ แล้วก็ประชุม แล้วก็กลับ รอฟังผลวันที่ 3 มันนะพี่น้องว่าเพิ่นสิเฮ็ดจั่งใด เดี๋ยวจะส่งข่าวลงทางเฟซทางไลน์ ว่าจะมีงานต่อไหม หรือว่าจะยังไง หยุดยาวหรือยังไงพี่น้อง เยี่ยมยามถามข่าว เบิ่งบรรยากาศสักเล็กสักน้อยเนาะพี่น้องเนาะ เนาะ คือว่าเมืองเบิดมันคือยังมีคนนอนโคโลอยู่ซั่นนี่ <laughs> ทีมงานจังนี่ ทีมงานประดับ โอ้ ลูกน้องเจ๊กอ ลูกน้องลุงตู่ตัวนี้ครับนี่ พ่อโย้ย อ้าว ยังมีเมื่อบ่เจ้านะ ยังมีเมื่ออยู่บ่ เขาคือเมื่อหมดแล้ว
ยังท่าเพิ่นให้ท่าอยู่
ได้แล้วบ่เงินค่ารถนะ
ได้แล้ว
ได้ <laughs> ได้รับหลายเลย
พันกว่าบาท
แน่ มาใส่นี่เลยแม่ ขาขอขาแข็งคือมีใส่นี่
ของเนาะ
ปีหน้าจังใส่บ่
ของเนาะ
เส้นของไว้นี่ ร้านคงร้านค้านะ
ไม่เส้นนะ
เออ เอาคือเพิ่นยืม 450 ใส่ขาหยัง 450
ไป
เส้นของกันนะ
บ่มีนะ
เป็นเพื่อนได้อยู่นำนี่นะ
อยู่สองคนครับ ตุ้ยนะ
เอาละเมื่อมาเริ่มบัดนี้
ฟังเมืองป่าอำนาจบอกให้อยู่
โอ้ ป่าอำนาจบ่สแตนบายไว้ซะก่อน อ๋อ อ๋อ อ๋อ
มันสิขึ้นจอพี่สังเนี่ยอะไร
โอ้
แมวล่า แมวล่า
แก๊งแมวล่าเพิ่นเลยเฮ็ดจงเฮ็ดจอก็เลยไปสแตนบายไว้ซะก่อน ซอยงานไว้ซะก่อนบ่
ครับ
เพิ่นสิจัดอยู่ไส อยู่หม่องเก่าหั่นบ่ อันแม่ กันที่ว่าแก๊งแมวล่าเพิ่นสิจัดอยู่ไส
จักแล้ว
อยู่บ้าน อยู่บ้านหลังในหม่องเก่าเพิ่นบ่
แม่นเด้
โอ้ แสดงว่าหนุ่มโจว่าจะเตรียมการแล้วนะครับ เฮ็ดสตูดิโอแก๊งแมวล่าคือเก่าแล้วพี่น้อง คือฤดูกาลก่อนที่ว่าเพิ่นเฮ็ดนะ อัน จัดฉากอันหยังก็เป็นสตูดิโอนะครับ แล้วก็ได้รับเชิญผู้นั้นผู้นี้มานะ ผู้สิเฮ็ด แล้วก็สิเฮ็ดจงเฮ็ดจอ แล้วก็ให้พ่อยิ้มกับไผเพิ่นว่าอีกผู้หนึ่งนี่ สแตนบายไว้ซะก่อน ไว้ซอยงานก่อน ป๋าอำนาจว่าครับ ส่วนที่เหลือก็กลับหมดแล้ว บัดนี้สิมาเบิ่งน้องแดนเซอร์หางเครื่องว่าสิมีไผอยู่บ่ครับบัดนี้ครับ แปดเอิดเติดพี่น้องบัดนี้ <laughs> เงียบ โอ้ รถแม่ครัวคือยังจอดเทรลเลอร์อยู่ ไม่ได้เอากลับบ้านด้วยบ่
โอ้ย ทำไปทำมาแบบไทยเดียวกัน
อ้าว อันนี้ก็ยังไม่กลับเหรอ
อ้าว
ครับ
พอดีสัมภาษณ์น้องแดนเซอร์ไหม
บ่ สัมภาษณ์บ้านไหน
คนบ้านเดียวกันอีกไหม
บ้านไหน
อำเภอเดียวกัน จังหวัดเดียวกันเลย
มุกดาหาร
แม่น อำเภอดอนตาล
ผู้ใดล่ะ
น้องคนนั้นสู้นั่นแดนเซอร์
อยู่จักคน คือเพิ่นยิ้มนอนโคโลอยู่หั่นนะ
ก็อยู่กันสองคน
สองคน ที่ว่าเพิ่นว่าจะให้สแตนบายเรื่องจอหั่นบ่
ก็ไม่รู้ ก็ไม่มั่นใจ แต่คือป๋าให้อยู่ก่อน
โอ้ ป๋ามาให้อยู่ก่อน
ให้อยู่สักวันสองวันก่อน เผื่อมีโน่นนี่นั่น
โอ้
อีกอย่างก็เพิ่งมาเนาะ
แสดงว่าจอก็อยู่ผู้หนึ่ง ประดับก็อยู่ผู้หนึ่งครับ แดนเซอร์ แดนเซอร์จะคนแดนเซอร์นี่
แดนเซอร์น่าจะเหลือประมาณ โอ้โห เย็นแล้วมั้งเนาะ เหลือเยอะไหมเนาะ แดนเซอร์เหลือแค่คนเนี่ย
คนไหนตุ้ยนี่ คนไหนคนนี้แหละเสื้อเหลืองนี่เหรอ บ่ คนที่ว่าอยู่บ้านเดียวกันนะ
แม่ครับ อ๋อ ผมอยู่จังหวัดเดียวกันนะ อยู่มุก
อยู่จักคนนี่อยู่นี่
ไม่ถึง 10 คน
ไม่ถึงว่า
อยู่ 10 หมายถึงอยู่จนถึงไอ้
ประมาณห้าหกคน
แล้วจะได้กลับไหมหรือว่าไม่ได้กลับเลย
ไม่กลับ ซักชุดทำ
อ๋อ
ทำความสะอาดชุด
ประมาณ 10 คน แม่ครัวได้กลับแล้วแม่ครัวนะ
กลับแล้ว
แล้วอยู่นี่กินอยู่ยังไงบัดนี้
ก็เอาเงินที่เงินค่าตัวตัวเองครับ
อ๋อ
ก็ประหยัดเอานั่นไงข้างหลัง
ไหนใคร โอ้ ผู้หญิง น้องอะไรนี่ น้องอะไรครับ หรือน้องอะไร น้องเหมียว
น้องเขาไม่ได้
โอ้ น้องเสื้ออยู่นี่ กินข้าวกับอะไรครับ
ขนมจีน
ใครทำเนี่ย
วันเกิดพระเอกต้นกิติพงษ์เขา
ทำวันไหน ทำวันนี้บอก
ทำเมื่อเช้า
เมื่อเช้านี่ โอ้ คนขึ้นน้อยไปคือเอามาเยอะแต่หม้อเริ่มเทิม
ทำอยู่นี่แหละ ทำเยอะอยู่
แม่ครัวทำให้ไปทำเอง
ทำเอง
โอ้ แม่ครัวกลับแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
เออ โอ้ หลายอยู่ตัวเนี่ย ใครนะ วันเกิดใครนะ
พระเอกต้นกิติพงษ์
พระเอกต้นกิติพงษ์ อยู่นี่ 10 คน เหมือนกับสแตนบายไว้ 10 คน แดนเซอร์กับพี่น้อง ว่ากลับเมิดก็บ่ได้กลับเมิดเด้อพี่น้องเด้อ ยังมีคนอยู่อยู่ครับ อยู่เฝ้าห้องเฝ้าบ้าน เคลียร์ความสะอาดหมดเลย อ้าว
สวัสดีค่ะ
<laughs> คนสวยก็ยังอยู่เลย คนสวยนะ
ยังไม่กลับเลยค่ะ
แก๊งไหน แก๊งอะไรนี่
บ่มีแก๊งค่ะ เป็นฟรีแลนซ์แล้วค่ะ
ไม่ไปอันททท กับนายเอกเก๋แล้ววันนี้ สู่ปราสาทได้วันนี้นะ
ถูกไล่ออกจากแก๊งแล้วค่ะ
ไม่ไปหาปลาเหรอ
บ่ค่ะ
บ่
หายางให้เขาก่อน
หนาวบ่ หนาวบ่นี่
ไม่หนาวเท่าไหร่ค่ะ
ไปเที่ยวไหนนี่
อยู่
อยู่เฝ้าอยู่ห้องอย่างเดียว
อยู่เฝ้าห้อง
โอ้ ยังไม่ได้กลับ อ้าว อยู่ประมาณ 10 คนแดนเซอร์กับพี่น้อง รายงานความเคลื่อนไหวให้ฟังครับ ส่วนอหย่างกับทีมงานประดับก็เหลือผู้หนึ่ง LED ก็เหลือผู้หนึ่งครับ ป๋าอำนาจว่าให้สแตนบายไปก่อน เพื่อสิเฮ็ดสตูดิโออย่างกันนะครับ วันที่ 3 รอฟังข่าวบ่ เดี๋ยวอันทางครูเอครูปอเขาจะลงทางเฟซ ให้ติดตามทางเฟซ เพิ่นว่าครับ โอ้ย สิไปเฮ็ดคอนเทนต์อิหยังถ่ายอิหยังเนาะบัดนี้ ฮะ คุณนายตุ้ย สิไปเฮ็ดคอนเทนต์ถ่ายอิหยังบัดนี้ <laughs> โอ้ย ตายแล้ว เฮ็ดหยังเนาะบัดนี้ ไปถ่ายอันลงวัดลงวากับคนเบิ่งอยู่ 200-300 <laughs> พาไปเฮ็ดบุญกัน
ลุงตู่ทำไงอ่ะเนี่ย จะทำยังไง
ก็รอฟังข่าวเขาแล้วว่าเขาจะเอายังไงต่อ
มันกระเทือนเหรอ
เพราะว่ากระเทือนอยู่ช่วงนี้ก็อยู่บ้านไปก่อน
เหรอ ช่วยเหลือไปก่อน
ก็รอดูว่าหลังจากวันที่ 3 มีงานอะไรไหม ถ้าไม่มีจริงๆ ก็ค่อยว่ากัน
ตัวไผตัวมัน
ทำธุรกิจอะไรค่อยว่ากัน รอว่าเขาหยุดยาวแค่ไหน อันนี้จะกลับกรุงเทพต่อหรือกลับบ้านเนี่ย
กลับมุกดีกว่า
กลับมุก
มุกดาหาร
เออ
กรุงเทพเดี๋ยวมันก็ ถ้ามันล็อกดาวน์มันก็ยากอีก เผื่อเราเรียกรวมมาอีกอะ
ใช่ใช่
ไอ้ก็เพิ่งลงมา เมื่อ
ยังไม่ได้ค่าเครื่องบินคืนเลย นึกว่าจะได้ค่าเครื่องบิน
เอา นั่งเครื่องลงมา 1,300 เอาเงิน 1,200
เออ
ก็ไม่ซีหรอก มาด้วยใจ เขาบอกว่าจะไม่ทิ้งกัน
เออ เราจะกอดคอไปด้วยกันใช่ไหม
กอดคอด้วยกัน
เออ
ก็โอเค ก็ตามสภาพ
ทำไมไม่ไปทำงานกับป๋าอำนาจรอล่ะดิ
ทำอะไร มันมีอะไร
โอ้ย ปลาร้าเดี๋ยวนี้เขาแพ็คปลาร้า ขนปลาร้าเยอะแยะอยู่
มันไม่ได้มีอะไรมากมาย
นะ เห็นลงฟงลงเฟซอยู่กันเยอะแยะอยู่ จังแซวไปเลย รับลูกน้องเพิ่มหรือเปล่า สามสี่คนน่ะ
ก็แซวแกอยู่ มันไม่ได้มีอะไรขนาดนั้น ก็ปลาร้าก็จริง รอดูอยู่ ที่จริงไม่ได้มีอะไรหรอก เดี๋ยวไปหารับจ้างกลมันก็ได้ตัว อยู่บ้านก็ได้ตัว
เดี๋ยวนะ บรรยากาศโดยรอบครับพี่น้อง
เงียบเหงาเลยเนาะลุง
เงียบเหงา เงียบเหงา
หงอยเลยผมว่า
ยังว่าเนี่ยกำลังจะไปได้ดีแล้ว กำลัง
แม่เป้งของคุณเอ๋หน่อย
กำลังจะได้มีเงินมีทองเนี่ย อ้าว อันนี้ก็ไม่กลับเหรอ
กลับพรุ่งนี้ค่ะ ซักผ้า
โอ้ ทำไมไม่อยู่คุมลูกน้องล่ะ ลูกน้องอยู่เป็น 10 แล้วอยู่นี่น่ะ
อุ๊ย เขาอยู่กันได้อยู่
เหรอ ไม่ได้นะค่ะ คุยเอ๋ไปแล้วใครจะดูแล น่า คือ
เดี๋ยวมาห่วงโต
เออ
ไปไสเนี่ย กลับไสเนี่ย
บัดยามคืนก็บ่ปฏิเสธจังซี่เอา
ไป
ยามคืนก็บ่ปฏิเสธจังซี่
เอา เอาคืออะไรมาดิ มีเล็บได้ มีพิรุธได้ดิ มีพิรุธได้ พูดว่าจังซี่ดิ
กล้องกัน
ไป ไป
เออ
เห็นบ่ บ่ยอมรับความจริงนะ
เออ
เป็นข่าว
ไปพ่อยิ้ม ลุก ลุกพ่อยิ้ม ป๋าอำนาจฮ้องแล้ว
ไม่มีอะไรเหรอ
ป๋าอำนาจเรียกพบตัวด่วน ขนปลาร้าด่วน ตอนนี้ปลาร้ามาหลายแล้ว ไปขนปลาร้าด่วน ป๋าอำนาจว่า
แม่นบ่
ลุก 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 กินข้าวกินน้ำด่วน
เดี๋ยวได้ของนะ แต่ค่อยได้เห็นอย่างนี้แล้ว
มันสิบ่มีคนลักบ่ คือเอามากองไว้จังซี่
ไม่มีหรอก ของที่นี่ไม่มีใครขโมยหรอก เห็นอย่างนี้แล้วมันหดหู่เนาะ ยังไงไม่รู้อ่ะ
แม่น แม่นครับ
วันนี้เราอยู่ในอมตะแล้วเนี่ย
เออ
วันนี้เราต้องอยู่อมตะชลบุรีเนี่ย
โอ้ย
วันนี้เมอรี่คริสต์มาสด้วยนะวันนี้
เขามีรายการอะไรไหมล่ะ บอสโจมีรายการอะไรไหม
ผมไม่รู้เหมือนกัน
เหรอ เมอรี่คริสต์มาสไม่มีอะไรบ่ อ้าว สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้นะพี่น้อง ขอบุญขอบคุณหลายนะครับเด้อ ที่เข้ามาติดตามรับชมครับ เบิ่งแล้วม่วนแล้วก็ให้อยู่ดีมีแฮงครับ สู่คู่สู่คนครับ อย่าลืมนะครับ กดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้ลุงตู่ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ลุงตู่นะครับเด้อ ถ้าหยังก็เข้ามาเบิ่งติดตามให้แน่ครับ เพราะมีรายได้นำเขาพี่น้อง <laughs> อ้าว ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนครับ อันนี้คือดารา ดาราช่องใหญ่ครับ นี่เพิ่นสิมีรายการอยู่แล้วนี่ บ่ได้กลับบ้านของเขานะครับ แม่ อสม. นะครับ ใครจะดอกแก๊งแมวล่าเฮ็ดจั่งใดก็มีรายได้อยู่แล้วครับ เดี๋ยวโจสิพาหาเงิน โอเคครับพี่น้อง ร่ำรวยตลอดปี โชคดีตลอดไป เจอกันคลิปหน้านะพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ สวัสดีครับ